โอ้สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมสำหรับวันนี้ครับ เราจะเรียนนะครับกับ Gundam Frame นะครับจาก Iron Blood Side Story Gekko ครับซึ่ง Gundam Frame ตัวนี้ครับเป็น Gundam Frame หนึ่งในตัวที่ผมเนี่ยชอบมากๆนะครับเรื่องของดีไซน์แล้วก็อาวุธรวมถึง story ของเขาครับ Gundam Frame ตัวนั้นก็คือเจ้านี่เลยครับ Gundam Frame สีดำทมิฬนะครับเครื่องหมายเลข สี่สิบเจ็ด Gundam Vual นี่ครับผมซึ่งตัวนี้ครับต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็น Gundam Frame ที่ถูกชื่อว่ากันดั้มซังเตครับเนื่องจากเจ้าตัวนี้ครับไม่มี part ไหนเลยเป็นของตัวเองครับเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นหุ่นที่พังไปเรียบร้อยแล้ว ก็เลยไปขุด part ของตัวอื่นมาแปะแปะแปะจนกลายเป็นกันดั้มนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวตัวนี้เนี่ยเป็นยังไง story เป็นยังไงครับ เรามาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่าครับผม โอเคก่อนอื่นครับ กล่องของกันดั้ม วูแอลนะครับ มันอยู่ในซอกที่ลึกมากๆของห้องเก็บของบ้านผม ผมเลยไม่สามารถนำไปดึงออกมาโชว์ทุกคนได้นะครับ เพราะงั้นเราจะ skip ตรงนั้นแล้วมาดูส่วนของตัวหุ่นกันเลยดีกว่าครับ ส่วนน้องหุ่นครับกันดั้ม วูแอลครับแน่นอนว่าเป็นกันดั้มเฟรมสีดำทมิฬนะครับ ซึ่ง ต้องบอกนะครับว่าสีสวยมากๆนะครับ ซึ่งนี้ผมต่อมานานมากแล้ว ตอนที่ผมต่อเนี่ยผมยังไม่มีอาร์คไหน จะมีตะไบแล้วก็มีครีม เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็เลยเป็นตัวที่ค่อนข้างจะพังระดับหนึ่งนะครับ ก่อนที่ผมจะนำมาซ่อมนะครับผม แต่ยังครับต้องบอกนะครับว่าสวยงามจริงครับกับกันดั้มเฟรมสีดำตัวนี้นะครับผมดูเรทรอบๆตัวนะครับ จะเห็นว่าบางส่วนเนี่ยมันไม่เท่ากัน เช่นส่วนของไหล่ส่วนของแขนข้างนี้ไม่มีเกราะนะครับ ส่วนขาเนี่ยข้างนึงมี boost ข้างนี้มี boost นะครับ นอกจากตัวนี้ครับเป็นกันดั้มที่อย่างที่บอกเลย เอาชิ้นส่วนตัวอื่นมาแปะนะครับผม โดย story ของเขาคนนี้ครับก็คือ มีนายธนาคารคนหนึ่งนะครับ ถ้าผมจำชื่อไม่ผิดชื่อโลซาริโอนะครับ เฮียแกเนี่ยลงทุนไปขุดเหมืองนะครับกับการันทรเพื่อที่ว่าจะหากันดั้มเฟรม แล้วก็ไปเจอกันดั้มเฟรมตัวหนึ่งครับเป็นซากนอนอยู่ ซึ่งแน่นอนครับเป็นซากแบบซากเปล่าๆไม่มีเกราะติดเลย ไม่รู้ทำไมนะครับ ตอนนี้ถ้าจะไม่ผิดคือในเรื่องไม่ได้บอกด้วย และเฮียก็แบบเออไหนๆก็ได้ของมาแล้วก็เลยเอากันดั้มเฟรมตัวนั้นมาใช้ แล้วจารันทรเนี่ยก็จัดการเอาชุดเกราะตัวนั้นตัวนี้มาแปะแปะแปะจนกลายเป็นกันดั้ม วูแอลตัวนี้นะครับผม ซึ่งแล้วแน่นอนครับตาลุงแกก็ขับเองเลยนะครับผมเดี๋ยวกันดั้ม วูแอลครับหลังจากที่พัฒนาเสร็จแล้วเนี่ยเป็นกันดั้มที่เน้นเรื่องของการต่อสู้ระยะประชิดด้วยความเร็วสูงเป็นหลักนะครับ เนื่องจากเกราะที่ติดกับเจ้าตัวครับเป็นเกราะที่ค่อนข้างเบานะ แล้วก็เป็นเกราะที่มีติดตั้ง booster ต่างๆเต็มตัวครับ เจ้าตัวนี้ก็เลยเห็นว่าโอเคงั้นก็เอาระยะประชิดติดเข้าไปนะครับ ก็จะมีเป็นค้อนนะครับ แล้วก็มีเป็น glaive นะครับ แล้วก็มีโล่สองอันติดนะครับผม เพื่อที่กันดั้ม วูแอลเนี่ยจะได้ต่อสู้ระยะประชิดได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับผมโดยกันดั้ม วูแอลครับโผล่ในเรื่องเกโคเนี่ยจะเป็นกันดั้มที่เป็นตัวร้ายตอนแรกสุดนะครับ เนื่องจากว่าภาคนั้นเนี่ย ตัวเอกคือกันดั้มแอสทรอตกันดั้มแอสทรอตเนี่ยครับในเรื่องคือจะต้องหาชิ้นส่วนตัวเองให้เจอนะครับเหมือนหาดราก้อนบอลนั่นแหละ แล้วกันดั้ม วูแอลครับมีส่วนขาของแอสทรอตอยู่ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ตัวแอสทรอตครับก็เลยต้องมาตีกันดั้ม วูแอลครับให้ชนะเพื่อจะเอาขาหรือเอาส่วนอื่นกลับไปนั่นเองนะครับผมและสุดท้ายก็ชนะนะครับอ่ากันดั้ม วูแอลก็ถูกเปลี่ยนใหม่ครับถูกนำซากเนี่ยไปย้อมสีใหม่ไปทำหุ่นใหม่ให้กลายเป็นกันดั้ม วูแอลยูฮานะนะครับผมซึ่งตัวนั้นเนี่ยไม่ได้ออกโมนะครับอ่าโอเคเนื้อเรื่องก็เป็นแบบนี้ครับทีนี้เรามาดูเรื่องของรายละเอียดใกล้ๆกันดีกว่าครับกันดั้ม วูแอลครับเป็นกันดั้มที่มีสี่ตานะครับต้องบอกก่อนว่าส่วนหัวเนี่ย เท่มากนะครับ คือตาสีแดงแบบนี้เนี่ยแบบเวลาสู้กันตอนกลางคืนนะครับเราเจอตาวิ่งแบบนี้ขึ้นมาครับ มันก็ดูน่าจะแบบเป็นอะไรที่น่าเกรงขามแล้วก็น่าโหดมากๆนะครับผม แล้วก็ข้างหลังครับจะติดตั้ง booster หนึ่งอันครับ ซึ่ง booster อันนี้ครับเป็น booster ที่กำลังขับเคลื่อนสูงมากๆทำให้ vual ของเราครับสามารถลอยตัวอย่างอากาศครับหรือสามารถดัดระยะไกลในระยะดัดพุ่งไปในระยะสั้นๆได้นะครับผมนี่ความสามารถหลักเลย แล้วก็โล่สองอันที่ติดตรงนี้ครับมีไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ส่วน frame เนี่ยโดน damage นะครับจากที่เห็นครับฝั่งนี้เนี่ยจะติดโล่ใหญ่ เนื่องจากว่าตรงนี้จะไม่มีเกราะติดนะครับผม เอาไว้เพื่อป้องกันโดยเฉพาะนะครับกับกันดั้ม วูแอล ส่วนอีกฝั่งหนึ่งครับเป็นโล่ที่ใช้แบบ Spike Shield ก็คือโล่ตัวนี้ครับมีหน้าที่คือสามารถเป็นคีมล็อกอีกฝ่ายไว้ เพื่อสามารถโจมตีต่อได้นะครับผม เพราะฉะนั้นกันดั้ม วูแอลครับเป็นการที่สู้สำหรับการคลุกวงในพุ่งเข้าวงในแบบรวดเร็วเสมอนะครับอันนี้ความสามารถของเขาครับ ส่วนหน้าจุดขยับครับก็เหมือนกับ ibo ทั่วไปครับหัว หมุนได้เต็มที่นะครับไล่บิดได้ไม่มีปัญหานะครับ เอาขึ้นเอาลงได้สุดนะครับผมฝั่งนี้แน่นอนครับติดโล่นิดนึง แต่ก็สามารถขยับข้อศอกได้แบบนี้ตามปกตินะครับ เอวหมุนได้ครับ แล้วก็ขยับตัวขึ้นลงได้เล็กน้อยนะครับ ถ้าอยากขยับนะ แล้วก็ขาครับตัวนี้เตะข้างหน้าได้สุดนะครับ เนื่องจากไม่มีกระโปรงหน้า เตะข้างหลังครับ มีกระโปรงหลังติดก็เลยไม่ได้เยอะนะครับ เขาครับขยับได้สองจังหวะนะครับผม แต่ยังไงครับนั่นแปลว่า vual ของเราครับสามารถ action ท่าต่างๆ ได้แบบเต็มประสิทธิภาพนะครับผมสำหรับหุ่นที่ต่อสู้ระยะประชิดแบบนี้เนี่ยจุด action ก็ต้องค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยนะครับอ่าแล้วก็มาถืออาวุธกันครับ ตอนแรกสุดของกันดั้ม วูแอลครับเวอร์ชันแรกสุดนะครับจะไม่ติดในส่วนของโล่กับจะไม่ติดในส่วนของ booster นะครับผมจะเป็นหุ่นเปล่าๆแบบนี้นะครับอ่าแล้วก็ อาวุธชิ้นแรกที่ติดครับก็คือ glaive นั่นเอง ส่วนของ glaive ครับ เดี๋ยวแบบนึงนะ ขอ ดึงมือออกก่อน โอเค อันนี้นะครับผมใส่เข้าไปชึบ แล้วก็ประกบ แบบนี้อ่าแล้วก็ถือนะครับผม อันนี้เนี่ยจะเป็นอาวุธแรกสุดที่กันดั้ม วูแอลของเราถือนะครับ glaive เนี่ยจะใช้ในการต่อสู้ระยะประชิดในการควงโจมตีอีกฝ่ายรัวๆนะครับผม เนื่องจากปลายสองอันนี้ครับมันเป็นดาบนะครับผมที่ค่อนข้างคมเลยทีเดียว เพราะงั้น vual ของเราเนี่ยก็ใช้สองปลายเนี่ยครับโจมตีอีกฝ่ายเรื่อยๆเรื่อยๆไม่หยุดนะครับ โดยในการต่อสู้ครั้งแรกครับแอสทารอตเนี่ยไม่สามารถสู้ได้เลยนะครับทำให้ vual เนี่ยชนะแอสทารอตไปได้อย่างง่ายดายนะครับผมเป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆนะครับอ่าแบบนี้นะ ทีนี้ครับเราจะต่อสู้ครั้งแรกเสร็จครับ vual ของเราครับก็ได้รับการอัปเกรดเพิ่มอีกขั้นหนึ่งครับเนื่องจากว่ามีงบหาอุปกรณ์ใหม่เพิ่มเนอะเพราะสามารถจัดการกันดั้ม frame ได้นะครับผมก็จะมีติด booster เพิ่มเข้ามาครับ แล้วก็ อาวุธตรงนี้เปลี่ยนใหม่ครับ เนื่องจากเจ้าตัวคนขับตะลุงโรซาริโอครับเห็นแล้วว่า glaive เนี่ยไม่สามารถทำ damage ให้กับกันดั้ม frame ได้เพราะเกราะค่อนข้างหนา ก็เลยเปลี่ยนเป็นเจ้านี่แทนครับ เจ้านี่เนี่ยคือค้อนสำหรับการขุดเหมืองนะครับผมใช่ครับมันคืออุปกรณ์ช่างนะครับเหมือนของมิคาเลยครับติดตั้งเข้าไปแบบนี้ครับอ่าแล้วก็ติดโล่เข้าไปเพิ่มครับ เนื่องจากเห็นนะครับว่าฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นจุดบอดได้อ่าเท่านี้ครับอุ้ย แป๊บหนึ่งนะครับชิ้นส่วนหลุดขอใส่ไมค์ก่อน โอเค อ่ะ เท่านี้ครับกันดั้ม วูแอล ก็จะเสร็จสมบูรณ์นะครับสำหรับเวอร์ชั่นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายครับ แล้วก็จริงๆ คือจะมีอาวุธเพิ่มอีกอย่างหนึ่งจะเป็นในส่วนของปืน Anti Material Rifle นะครับ แต่ตัวนั้นเนี่ยผมไม่มีเนื่องจากว่าไม่ได้ซื้ออุปกรณ์เสริมมานะครับผม แล้วก็จะติดตั้งอาวุธอันนี้ครับสำหรับการต่อสู้กับ a t h e r o t ในรอบ สอง โดยเฉพาะ แต่ว่าน่าเสียดายที่ว่าก็แพ้ไปนะครับ แต่อาวุธชิ้นนี้ครับเป็นอาวุธที่รุนแรงมากๆครับ ก็คือเจ้าค้อนตรงนี้ครับ มันจะเป็นค้อนแบบที่ปั่น spin ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันสามารถทุบให้หุ่น mobile suit ในภาคนั้นนะครับแหลกได้เลยในการโจมตีครั้งเดียวครับ นี่ถือว่าเป็นสุดยอดอาวุธของกันดั้ม วูแอล เลยนะครับผม แล้วก็แน่นอนครับว่า เราสามารถทำฉาก action แบบทุบแบบฟาดอะไรได้เต็มที่นะครับผมสำหรับกันดั้ม วูแอล ตัวนี้ แต่ว่ามีจุดน่าเสียดายนิดนึงก็คือกันดั้ม วูแอล ครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ชิ้นส่วนหล่น เป็นหุ่นที่ชิ้นส่วนเนี่ยติดได้ไม่ค่อนข้างหลวมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่าแขนจะเห็นว่าขาเนี่ยครับหรือในส่วนของหุ่นเนี่ยครับมันเป็นส่วนที่แบบค่อนข้างที่จะเบามากนะครับ การจะแบกอาวุธแบบนี้ได้เนี่ยเลยต้องใช้ สอง มือ แต่ประเด็นอยู่ตรงที่ว่าอีกมือนึงครับเราก็ใช้ถือโล่ไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นจะให้มันหยิบจับค้อนสองอันสองมือเนี่ยก็ค่อนข้างยากนะครับผม แต่ว่าถ้าเป็นในเรื่องเนี่ยจะสามารถถือค้อนสองมือได้นะครับ เนื่องจากฝั่งนี้ไม่ต้องถือโล่ โล่จะเป็นแบบติด fix ไว้กับแขนนะครับผม อ่า ก็แบบนี้นะครับ ถามว่าน่าเสียดายไหมที่ไม่สามารถขยับได้เต็มที่เมื่อถืออาวุธเต็ม ก็น่าเสียดายอยู่นะครับ แต่เพราะว่าอาวุธเนี่ยมัน ในส่วนหลุดอีกแล้วครับ แต่เพราะว่ากันดั้ม วูแอลเนี่ยครับเป็นกันดั้มที่เท่มากๆครับ แล้วก็คือจริงๆถ้าเกิดเราสามารถจัดท่าให้มันแบบตั้งท่าได้เท่ได้สักท่าหนึ่งแบบท่ากำลังต่อสู้อะไรแบบนี้นะครับ แค่นั้นก็คุ้มค่าแล้วนะครับ อาจจะไม่ต้องมาแบบถืออาวุธสองมือแบบนี้ก็ได้นะครับผม แต่โอเคชิ้นส่วนดูอีกแล้วนะครับ รู้สึกเออยอมยอมมันก็ได้นะครับ โอเคครับนี่แหละครับก็คือการรีวิวประจำวันนี้ครับกับ Gundam Vual นะครับผม gundam frame เครื่องที่ สี่สิบเจ็ด นะครับ ซึ่งเป็นเครื่องที่ดึงอุปกรณ์อื่นของตัวอื่นมาติดทั้งหมดนะครับ ไม่เหลืออุปกรณ์ของตัวเองเลยครับ แล้วก็แน่นอนครับว่าเป็นหนึ่งในกันดั้มเฟรมที่โหดมากๆในการต่อสู้ระยะประชิดนะครับ หลังจากถูกพัฒนาขึ้นหลังจากในยุคที่สงครามจบไปแล้วนะครับผมอ่าแล้วก็ยังไงครับวิดีโอวันนี้เนี่ยก็มีเท่านี้เลยนะ ถ้าเกิดใครชอบวิดีโอนี้ครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์วิดีโอด้วย ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe channel ส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรครับก็สามารถพิมพ์เข้ามาคุยได้เสมอเลยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ บ๊ายบาย